ห้าวหนานครับ จินจุ้งสตาร์บอยครับผมแบมบี้ ทู เค ครับ
อ่า
พิตตันฟรัมฟิชายครับหยินหยางครับผมมิเกลมัวครับคิดแคทโอเวอร์ครับมีเมด้ามีของครับผมฮารุโอเวอร์ครับออมสินยิ้มครับผมฟรัมฟิชายครับยูมิโอเวอร์ครับพลอยไพลินแรงตามลมและคนสุดท้ายคือ
แน่นยังวะสูตรไอ้เหี้ย
คือ
คือ
คือใครครับ
คือ
และเข้าคนนั้นก็คือ
มายัง
เนี่ย
คือ
ลุ้นจนเมื่อยแล้วเนี่ย
อืมนั่นนะสิครับ
คือ
ยังครับไม่มาครับน้องว่าวครับ อืม
โอ้โหเอาให้ได้ลุ้นอีกแล้ว อ่า คนเดียวฮะ
ครับถูกต้องครับงั้นรอสักครู่นะครับผมเบบี้บีดีวะนะครับใครรักแซมบ้าพิมพ์แซมบ้านะใครรักเบบี้บีพิมพ์เบบี้บีนะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
ถูกต้อง
ไม่ว่าวันนี้หวยจะออกยังไงก็รักใครชอบใครนะครับผมทีมเชียร์ทีมนั้นอย่าพลาดพิงนะครับผมแล้วก็รับชมให้สนุกสนานนะครับผู้ชมครับเนาะอืม
ใครรักบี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 ฮะ เดี๋ยวเปิดหมดเลย
สักครู่หนึ่งครับสักครู่หนึ่งครับ คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายแล้วฮะ
ขาดสองคนเดียวเราเราเริ่มกันตอนไหนวะตอนเนี้ย
ครับ และ line up Baby B ครับผมคนสุดท้ายนั่นก็คือ
ใช่ ใช่จริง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 
คือ
อืม
อืมยังครับคือ
คือ
อืม
และเขาคนนั้นก็คือ
พวกพวกมึงต้องมี mindset นี้นะวันเนี้ยมันไม่ใช่วันวันที่มึงจะพลาดได้หลายๆรอบเหมือนตอนซ้อมแล้วนะเว้ย
อย่างโหเปิดตัวให้สนานเลย
ทุกคน ไอเรื่องไอเรื่องที่ไอไอหยกพูดนี่คือไม่มันคือมันคือเรื่องจริงนะ มึงควรจะแบบไวกว่านี้นะเพื่อนก็ไม่ได้อยากเล่นชีวิตเดียว
ไม่เชียร์สาวเชียร์ชาติช่องแชทตติลามก กูยังไม่เห็นเลยผู้หญิงตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะ
ถูกต้อง ดึงอย่างเดียวดึงอย่างเดียว
stream ตรงไหน
มึงมึงเห็นเอ็มดีเมื่อวานที่ป่ะไอไอเนี่ยเหมือนพวกปลาสวายอ่ะมันต้องอย่างนั้นดึงปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับอ่ะ เดี๋ยวนะ
เอาอะไร
เดี๋ยวจะไม่เมมไม่เลยรอบเนี้ยไม้ก็ต้องดึงชุบอะแค่นั้นเนี่ย
เฮ้ย
เอออย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา พูดหาพ่อมึงอะ เราต้องแบนมันเป็นอย่างแรกเลยนะอันนั้นอะ เออไว้ก่อนเลย อะไรไอ้ไอ้แก่พี่อาร์ตบอกว่ากูขอดูหน่อยว่า ที เอส เจ tier D อะไรครับเบบี้บีเขาถูกจัดอยู่ใน tier S เหมือนกัน พวก tier D อ่ะพวก เอส เอ็ม ดี พวกไอ้อะไรพวกนู่นพวก เจ เค แอล เค นู่น เอส ดี ไอ้ tier D อ่ะ อันนี้ tier S เจอกันครับสูสีหน่อย
ไอ้ไอ้เหี้ยไม่รู้ความจริงไอ้บอลอ่ะ ไม่รู้ความ
ปิดได้มีมีมุมด้านหลังอยู่
ที ทีเอส ทีเอสเจอกัน
ด้านหลังมันด้านหลังมันจะกดโหลดได้ด้านหลังนะต้องด้านหลัง
ก็ได้นะ ทีเอสนะผม
ถูก ขอดึงทุกคนนะเว้ยขอดึงทุกคนนะขอดึงทุกคนนะ เออขอดึงทุกคน
แล้วถ้ามันอันนี้เราเราพูดเฉยๆนะพูดพี่พูดเฉยๆนะด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะครับแก๊งผู้หญิงเงี้ยแล้วถ้าเขาอยู่กับแฟนอะแล้วแฟนก็เล่น FiveM เก่งเป็นนักแข่งอะอย่างเงี้ย เขามีสิทธิ์มานั่งแทนแฟนได้ปะ มีสิทธิ์มานั่งแทนแฟนเล่นได้ปะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์นะแต่พี่ไม่ได้ปรักปรำเขานะพี่หมายถึงว่ามันมีโอกาส แบบนี้เกิดขึ้นกันอะไรเงี้ยก็เปรียบเหมือนกันถ้าผู้ชายเงี้ย ถ้าผู้ชายเงี้ยเล่นไม่เก่งแต่มีแฟนที่เป็นตัวแข่งอยู่ผู้หญิงแต่คือคว้าแชมป์อะไรมาเก่งมาแล้วเงี้ยก็ให้แฟนมานั่งเล่นได้ไปกูก็ทำ ถ้าอยู่ด้วยกันอะ ถูกต้องไหม
กลยุทธ์ไงมันเป็นกลยุทธ์ไงมันก็ต้องเก็บหน่อยอะไรเงี้ยต้องเข้าใจนะ แก๊งเชียร์บนๆเขาจะเล่นกันประมาณนี้แหละ อืม เดี๋ยวถ้ามีแก๊งเด็กๆแก๊งเล็กหน่อยอะไรเขามานั่งดูเขาจะงงหน่อยว่าเอ้ยพวกนี้มันทรงเยอะมันปิดทรงปิดเสียงมันก็ต้องเข้าใจว่าแก๊งผมมัน tier S
อืม
มาละมาละมาละ มามาน้องเชียร์เชียร์เชียร์ ลั่นลั่นน้องลั่นลั่นลั่นไหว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 
เราจะดูมุมไอบอลหนึ่งลาวนะครับหนึ่งลาวนะ เราดูมุมบางบอลหนึ่งลาวนะ
เอาหน่อยนะแบนแบนแบบที่พวกมึงเกลียดไอ้ไอ้พวกไอ้ธนาคารอะแบนไปเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาปะ
เขาก็เป็น
ถ้าแพ้เดี๋ยวกูตัดแขนข้างหนึ่งนะข้างซ้ายไม่ต้องกดเมาส์ไม่ต้องกดคีย์บอร์ด
ให้พี่เขาเล่นให้อืม จะเจอศอกเลยเดี๋ยว
มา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 แซมบ้าสองพันแปดเอาหน่อยเว้ยแซมบ้าสองพันแปดเว้ย yes แบนปืนแบนปืนเลย อาชีพด้วยอาชีพด้วย ใช่ทุกคนใช่
แขนด้วยทั้งทีม
เฮ้ยแบนอันนี้แบน basic เลยเนี้ย แบนไม้แบนไม้แบนไม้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 เออ
เฮ้ยมันง่วงอยู่นะไอ้เหี้ยเอ้ย
มีหมอกนะ รีวายของของของเก็บเหมือนเดิมนะรีวายไว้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 เก็บวิ่งนะไว้ไว้เก็บวิ่งนะ เก็บไรเก็บไรใครไอ้ไอ้เนี้ย กูเก็บเองกูเก็บเอง อันเนี้ยเปิดเปิดต้นไฟเปิดต้นไฟ เดี๋ยวเปิดแม่งพร้อมกันนะ
เออ
มาเปิดยามาเปิดยามาเปิดยามา ไม่มีไปเลยไม่มีไปเลย
เออ
เอายาต้อง มาดิเฮ้ยมึงยืนเบื่ออะไรล่ะ เข้าเลยเข้าเลย
เสียง
เฮ้ยออฟเปิดหมอกว่ะ
เสียงหลงเลยเฮีย
เปิดแม่งหมดทุกอันนะ ไม่คิดอะไรเยอะ
มีสิบห้าสิบสองเว้ยเออเอาดิ ไอ้เฮีย ไม่ ไม่คิดอะไรเยอะ
ดูสไปนะดูสไป ดูสไป
เออ เอ้ยเขาสิบหกแล้วนะ ไอ้บอลเป็นตัวไม้ของแซมบ้าเหรอไอ้บอลน่ะไอ้เหี้ยถามจริง
อุ้ยอะไรอ่ะไอ้ไอ้แหนมตีกูไอ้เหี้ย
เผลอแพ้เนี่ย แซมบ้ายังเออระเหยจะแพ้เนี่ย
เฮ้ยศพน้ำอยู่ศพน้ำอยู่ดึงศพไปศพน้ำอยู่ไว้ ว้าวกูตาย ไอ้เหี้ยกูจะไปชุบเพื่อน เฮ้ยอย่านัวอย่านัวน้องน้องน้องกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนเนี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ แม่งโปเปล่าวะ เฮ้ยอย่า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 คุยกันมั่วอย่าคุยกันมั่วดิ ไอแหนมไอแหนมจะวัดแหนมแหนมพี่ขึ้นเขามาแหนมแหนมแหนมจะวัดแหนม แหนมจะวัดแหนม ฟังไอ้ไว้หน่อยไอ้เท่าคนเท่าเลยเนี่ยคนเท่าเลยนะ รางรถไฟกู้ศพหน่อยรางรถไฟ
โผล่ปะวะ
รางรถไฟสามศพรางรถไฟสามศพ
ไอ้เหี้ยโผล่ปะวะเออ
กลับไปหลังบ้านฟังกูกลับไปหลังบ้าน
เออ
ไม่ต้องกู้แล้วกลับหลังบ้านไอ้สัตว์กลับหลังบ้าน กลับหลังบ้านกลับหลังบ้านให้หมดไม่ต้องทำเหี้ยแล้วไปเลยน้อง กลับหลังบ้านเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอ่ะกลับหลังบ้าน
ไม่
กลับหลังบ้านให้หมดกลับหลังบ้านให้หมด
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บท้องเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปิดดิเอาเอามีดไปปิดเอามีดไปปิดดิ
อืม
เฮ้ยใจเย็นน้อง ไอ้เชี่ยเอาเอาศพเอาศพออกจากเขาดิเอาศพออกจากเขา เฮ้ยเอาเอาศพออกเอาศพออกเอาศพออกมันได้มันพลิกได้เหมือนกันนะเนี่ย เอาศพไปเอาศพไปหัวแดง
น้องไม่ไปทำตามคำสั่งไอ้เหี้ยน้องไม่ไปทำตามคำสั่งไอ้สัตว์
เฮ้ยมันจะได้ชุบปะเนี่ย เหลือสี่คนมาเอาดิเนี่ย เอาดิน้อง ใจใจใจน้องใจตาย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 เออเบาเบาเบาน้องเบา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 
ไอ้เหี้ยกูดูว่าแพ้อะไรเหรอกูหัวเราะน้ำตาไหลเลยไอ้เหี้ย น้ำตาไหลเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เราจะทำดีมากสองพันแปดทำดีมาก
ไอ้เหี้ย
คนละคนนะอืม ใช่น้องใช่เออไอ้กินคุยกันหน่อยเรื่องนัวจริงๆมันควรเนี้ยบกว่านี้น้องมึงอย่าเพิ่งแย่งกันพูดดิอย่าอย่านัวดิ
เออ
มันพลิกได้นะ
เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ใช่ฟังเพื่อนหน่อยมีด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 เขาก็ไม่อยากตายเหมือนกันทุกคนมึงเกรงใจกันหน่อยเว้ย
โอ้ย ทีมมามืดกูไม่แปลกใจเลยที่เขาเดิมพันไว้ให้มันได้ห้าแสนแล้วมันคว้าแชมป์อะไม่แปลกใจเลย
เวลาเล่นอ่ะ
ดีกรีแชมป์จริงๆเว้ยดีกรีแชมป์เว้ย
สองอันนี้ไว้เปิด
ดีกรีแชมป์จ้า
ปึ๊บปั๊บ ใช่ไหม
เฮีย ดูดิดูไอ้คนใช้ item นี่ยังยังงงอยู่เลยอะ ใช้มั่ว
ไปใจเย็นไม่ต้องรีบไม่รีบ มาแล้วหมอกมาแล้ว
เออ เออเออใช้หมด
เปิดให้แม่งหมดอะต้นไฟอะ
พอจะได้มีเวลาเล่นเลยเปิดหมด โว้ยเอ้ย เออเอาดิ เออเอาดิวัดดิเออเออ เอ้ยบอลมันไม้เซียนว่ะไอ้บอลโอตีเพื่อนมาหนึ่ง ตีเพื่อนแล้วไอ้เหี้ยแซมบ้าแซมบ้ามีสิบห้าว่ะไอ้เหี้ยเบบี้บีมีอัพสิบสี่เท่าคนเท่าว่ะไอ้เหี้ย คนเท่าว่ะ ไอ้เหี้ยคนตามแล้วไอ้เหี้ย เบบี้คนตามแล้ว โดนโดนเลือโดนเลือเบบี้โดนเลือ สิบสี่เก้านะ
ผู้หญิงหัวเขียวเนี่ยมึงเอาดิเอาศพไปดิเอาศพไปดิเอาศพไปดิ
เฮ้ยไอ้บอลบ้าจริงไอ้บอลบ้าจริงนี่มันแซมบ้าฆ่าไม่ตายนี่หว่า เพื่อนนอนตายสามสี่คนนะไม่ชุบแพ้นะ แซมบ้าไม่ชุบแพ้นะ ไอ้บอลนี่มันมองเห็นเพื่อนจริงๆด้วย
ชุดต่อดิชุดต่อดิ
ไอ้เหี้ย แม่ของจริงว่ะ
กลับไปกลับไปให้หมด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 
ไม้ ไม้วิ่งชุบไม้ตัวชุบว่ะ
กลับไปให้หมดกลับไปให้หมด
ไม้ตัวลีเว้ย
หมดแล้วหมดแล้วเราขึ้นหมดแล้ว
ไม้ตัวลีของแซมบ้าเว้ยไอ้เหี้ย
มาไปไปไป
คว้าแชมป์แรกว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ขนลุกครับ
เฮ้ยมึงดูคนมึงหน่อยดิมึงชุบเพื่อนด้วย มึงทำอะไรกันน่ะ
ขนลุกครับ ไม้
อย่าปล่อยหลุดดิลุมดิลุมดิลุมเทงดิเขาโดนพิษอยู่
ไม้กด item <laughs> ไม้ชุบ
อีแหลงอีแหลงใจแบบอีแหลงอีแหลงปลาสวายอีแหลงปลาสวาย ทำดีมากแต่บ้าสองพันแปดทำดีมาก
ยินดีด้วยครับแซมบ้าคว้า win แรกไปได้ครับผม
อืม ใช่น้องชายใช่ใช่ทำดี
ให้แต้มครับแซมบ้าฝ่ายชนะนะครับผม แล้วก็เปิดเปิดเลยนะครับ เปิดเลยนะ ไว้หน่อยนะฮะ เอาแค่สองนาทีพอ
เฮ้ยใครวะสิบหกตายหนึ่งมึงใครเนี่ย ไอ้เหี้ยวินมึงเดือดจังอ่ะน้อง
ไอ้เซเลนิตี้มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเซเลนิตี้ไม่เล่นสองเมืองไอ้เหี้ย มาเป็นนักแข่งไอ้เหี้ย
มามามากดน้องชายกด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  ถูกต้องฟังไว้หน่อย ถูกต้องน้องถูกต้องถูกต้องพูดได้ดี ไม่เอานะมึงอย่าลืมนะเว้ยว่าไอ้ไอ้พวก tier D มันมองพวกมึงว่าเป็นยังไงอ่ะมันไม่รู้ตัวเองอ่ะ ไอ้พวก เอส บี พวกไอ้อะไรพวกนั้นอ่ะมันมองเราเป็น tier นี่ไหม ตัวมันเองอ่ะ ถูกถูกอันนี้อันนี้สำคัญมากนะเสียงไอ้ไว้คือสำคัญนะถ้าไว้พูดกลับคือกลับนะทุกคนช่วยกันเวฟนะเว้ย ไม่ฟังนะถ้าไว้พูดว่ากลับอ่ะเราเราช่วยกันเวฟนะเว้ยช่วยกันเวฟ ไปแบนแบนธนาคารใหญ่ดิ
ไหนดูเบบี้บีแป๊บนึงอะ
เออแบนธนาคารใหญ่ไว้กูกลัว เออ
นี่เหรอเบบี้บีนี่ปะ มิเกลวะ เปิดเสียงปะ
แบนปืนแบนปืนแบนปืนกลัว
บอกอยู่นะข้างบนอะว่าเราเหลือกี่คนอะ
แบนนี้เดี๋ยวชุบสิบด้วยแบนเราเราแบนชุบสิบนะอันต่อไปแบนชุบสิบแบนชุบสิบ สวยเราแบนแต่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไฟเราไหว
นี่ตาเราแบนปะนี่เราแบนนะ
สวยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แบนพิษออกไป
เราเราแบนนี่เรา เออแบนพิษไปก็ได้ใช่มัน
เก็บเพจอีดอก
ใจเย็นไว้ใจเย็นใจเย็น
มันก็
ใจเย็นใจเย็นน้อง
ขึ้นมานะหมายถึงว่ามันก็คือ
จับจับจับของจับของเหมือนเดิมเหมือนเดิม pattern เดิม pattern เดิมทุกคน
มาโอ้โหด่านนี้เราฟินเลยมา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 
นาโน damage เก็บน้อง nano damage รอบรอบนี้มียานะ nano damage เก็บเด็ รอบนี้มียานะรอบนี้มียานะเอายาออกช่องรอบนี้มียา
จริงพวกมึงไม่มองเพื่อนอ่ะ
พี่ไม่ได้เก็บมันมีคนเก็บเปล่ายา มันมีมันมีเมื่อกี้มันมีเพื่อนเรามันเก็บอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยาว่ะมันเป็นเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด รีเลือดรีเลือดเองรีเลือดเอง
เราบุกไปตอนควันมา
มาแล้วได้เข้าแล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย หมอ
เฮ้ยเฮ้ยแซมบ้าเหลือสิบสองคนไอ้เหี้ย
อุ้มมาแล้วสามศพ
ไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
กักศพเขาได้
มึงเขาเอาไปกักไว้ตามบ้านตามอะไรนะหาหาเพื่อนหน่อย
พี่พลอยมาเล่นกับเดวหน่อย
กูไม่อยากนึกภาพมิเกลบัฟอะ
ไอ้ส่วนได้ไอ้สัตว์
ตายอีสัตว์
ตายละกลัว พยาออกช่องไอ้สัตว์ ปึ๊บ เชี่ยทำอะไรอ่ะเดี๋ยวขอยาวก่อนนะ
มามีมามีถีบ
อ่า
โอ้โห เสียงแบบนี้ไอ้เหี้ย
กูเปิดหมอกให้นะกูเปิดหมอกให้นะ
กูจริงจังไม่ลงเจอเสียงแบบนี้ กูจริงจังไม่ลง
มาเล่นบ้านเรา
เออ
ไม่โดนนั่นนี่
อ่ะยืนให้แล้วพี่บูธบูธ
โดเนทมาสิบบาท คู่แรกใครชนะ พี่ตี๋มาไม่ทัน
เอ้า เสมอครับ
ลำอีกกู
กูจริงจังไม่ลงจริงๆนะเว้ยเอ้ยแต่ซัมบ้ากลับมาแล้วนะสิบเอ็ดต่อสิบแปดแล้วนะครับผม
ดูศพเพื่อนได้ดูศพเพื่อนได้ดูไปช่วย โอ้ยเฮียแม่งกูก็โดนลุมเยอะเหลือเกินอ่ะแต่แต่เราคุมเพื่อนไว้ไงเราดึงไว้สามไง เออใจเย็นใจเย็นมึงจะโดนแล้วนะนี่มึงจะโดนกันแล้วนี่
เออไม่ใช่
สติหน่อยนะสติหน่อยสติหน่อยโดนโดนหนองฟานโดนหนองฟาน
ย้ายศพไปบ้านเขาย้ายศพไปบ้านเขาย้ายศพไปบ้านเขาเร็วๆย้ายศพมาบ้านเขา
ไม่โดน
ไหวเอ้ย
ใจเย็นน้องใจเย็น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 สติสติ
จริงจังกันหน่อยดิบีบีบีจริงจังกันหน่อยดิ พี่บอกแล้วใช่ปะว่าไอ้ที่มันเป็นตามที่กูพูดหมดจริงๆเหรอเนี่ย
พอเป็นผู้หญิงแล้วผมสวนสนามไม่ค่อยได้ว่ะมัน
ฮะเห็นปะ
เหมือนมันไม่ได้มองหน้าเขาอะ
เฮ้ย โทษอันนี้พี่พูดจริงๆนะเว้ย เฮ้ยมันเป็นตามที่กูพูดหมดถ้าแมตช์หน้าแซมบ้าได้แต้มคือกูเป๊ะจัดเลยนะเนี่ย นี่คือกูเป๊ะยิ่งกว่า ยิ่งยิ่งกว่า อะไรอะ บาบาวาก้าอีกเนี่ย ไอ้เหี้ยกูทายถูกมั่นกูทายแม่นมากเลยเนี่ย อันนี้คือเบบี้บีต้องแพ้นะต้องแพ้นะ ไอ้เหี้ยเวอร์จัดเลยเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเลยกูว่ากูเป๊ะอะไรขนาดนี้เนี่ย
ไม่มาติดตูดเขาหน่อย
ใช่เมื่อกี้มีดอ่ะขนศพกับชุบเพื่อนแค่นั้นน่ะ
ค่าขนมมาหนึ่งร้อยบาท สู้สู้กราฟ
นี่ขอบคุณนะขอบคุณหนึ่งร้อยค่ะพี่หมา
เขามีแบบ ไม้ไม้มาขวาร
อรอรอฉีกไปไกลๆวิ่งฉีกไปไกลๆรอก่อน
มาตายตายแล้ว
เล่นซ้าย
มาเลย
โอ้โห เพื่อนเดียวตาย
อันนี้คือหงุดหงิดแล้วใช่ไหมหนูหนูหงุดหงิดแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะหนูลูก
เพื่อนชุบเพื่อนตรงกลางหน่อย
ไอบอลตาย ไอบอลตาย มันลุกเป็นเสียไอบอล
โอ้ยแหนม
ชุบเพื่อนไปเลยชุบอีกชุบอีก
เฮ้ยเขาชุบตรงนี้แล้วเอาศพออกจากเขาดิเฮ้ยเอาศพออกจากตรงเสาเฮ้ยเอาศพออกจากตรงเสา
เออ เออ
โอ้เจริญพอแล้วกู เอาละได้เวลาเฉิดฉาย เอาศพออกเอาศพออกจากตีนเขาดิ
เพื่อนกักศพเขาหน่อย
ไอ้บีบีจะชนะเนี่ยสิบหกสิบเอ็ดนะเนี่ย สิบหกสิบเอ็ดนะเนี่ย เฮ้ย
มึงปล่อยเขาชุบเกินมึงปล่อยเขาชุบเยอะไปเว้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแพ้เลยนะเนี่ย
กูตายเฮีย
ไอ้เหี้ยแบ่งแต้มเลยนะเนี่ยที ทีเอสแบ่งแต้มเลยกูไม่ถูกกูทายไม่ถูกแล้ว
เออ มึงปล่อยเขาชุบเยอะไปตามเสาอะมึง
ทีเอสแบ่งแต้มกูทายผิดแชท
อ้าวตายนี่ตายอีกเจริญพร
ไอ้เหี้ยแบ่งแต้ม
เฮ้ยน้องน้องน้องจะบอกนะมึงโดนอะ
ไอ้เหี้ย
เออสวย
กูกูยอมกูยอมเลยอันนี้อันนี้เกินความคาดหมายกูไปเยอะเลย
กลับมาเล่นตรงกลางดิ
กูยอม
กินเลยกินกินเลยกินกินเลย
ไอ้เหี้ย
เพื่อนกลับมาเล่นตรงกลางหน่อย
ฮะ เฮ้ยเอ้ากูตายโอ้ โอ้เปล่าวะ
อุ้มหน่อยได้ไหมตีดาเกล
พี่ได้ได้แป๊บนึง ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ชุบเลยชุบเลยแหนมชุบเลย
เนี่ย ได้ไหม
ชุบไม่อีกชุบไม่อีกชุบไม่อีก
พี่มาถีบให้หน่อยพี่ถีบ พี่ไปไหนแล้ววะ
ลงลงลง
พี่มาเล่นกันดิ ว้า
เออไปชุบไปชุบน้องไปชุบไปชุบ
พี่มาต่อย
หงุดหงิดแล้วนะหงุดหงิดแล้วนะ
ต่อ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 
พี่มาต่อย
หาชุบร้อยหาชุบร้อยหาชุบร้อย
ตายปะเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ทะลุมาทะลุมาบ้านเขา
ไปไหนแล้ว
เขาศพวิ่งแล้วเฮ้ยใครโดนดีโมอ่ะเฮ้ยต่อหน้ากูเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
อ่าชิบหายเลยเหี้ย tier S เล่นกันโคตรมันนะไอ้เหี้ย
เอาโดนโดนดีโมอีกแล้วโอ้ยน้อง
พี่ทางร้านทางร้านค้าธนาคาร
มึงจะปล่อยหลังกันทำไมนี่ให้ไล่เต็มเลยนี่ไอ้นี่อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่ามีอีกอ่ะเออ
ไอ้เหี้ย tier S สูสีจัด
โอ้ดีโมเป็นพักเป็นปลาเลยว่ะเฮ้ย
สวยพี่
เออ
ใจเย็นน้องใจเย็นระวังเขาบูทดิมีดมันบูทเนี่ยมึงโอ้โห ตายนะ
พี่เอาศพออกเอาศพออก
โดดโดดโดดอย่าโดนอีโมโดดเออโดดโดดโดดเหมือนโกบะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหาชิบหาย
มึงชุบกูขึ้นไปก็จบแล้วเนี่ยเอาให้
หาชิบหายหาน้ำตาไหลเลยกูอะ
โอ้
กูหาน้ำตาไหลเลยไอ้เหี้ยกูดิ
ตายโดนตายนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยสภาพสภาพ พี่ทายผิดครับไอ้จุงครับเซียนจุงทายถูกครับเซียนจุงทายถูก
โดนอีโมว่าเล่นนะเมื่อกี้
เพื่อนอย่าเล่นหนึ่งหนึ่งไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
นะ เซียนจุงถูกสองคู่เลยนะเซียนจุงอะ
ตรงที่เบิกรถตรงที่เบิกรถตรงที่เบิกรถ
ไอ้มึงไม่ควรวัดเว้ยเฮียมึงถอยออกมาดิมึง รีบไปไหนอะ
เหลือคนเดียวไอ้เหี้ย
เสมอนะ เสมอนี่มันต้องเล่นอีกแมตช์หนึ่งมั้ยเนี่ย
<laughs>
เอ้าอันนี้คือไอ้นี่จบแล้วเหรอ
เอ๊จบแล้วผมขอแสดงความดีแบบพี่บีด้วยฮะ คว้าชนะนะครับผม
ได้เล่นแค่นี้นะจบจบแล้วเหรอวะ
โอ้ยเหี้ยคนแทงแซมบ้าเยอะแน่นอนไอ้เหี้ยคนแทงพี่บีรวยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เพื่อนติดอยู่ในตึก
รวยไอ้สัตว์
โอ้ไหนวะไอ้เหี้ยเอ
คนแทง้พี่บีรวยไอ้เหี้ย
ย
ที่เดวเห็นน่ะ
รวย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 
สายเราแม่งมีแต่คนเสมออะไรยังไงวะ
แคปไว้เลย
ไอ้เหี้ยคิดแคทโอเวอร์อย่างบ้าสิบแปดศูนย์อ่ะ
โหมึงดูดิ แล้วมึงดูไม้เขาบ้าขนาดไหนอะสิไอ้นั่นอะคิดแคทอะ
สิบแปดศูนย์อ่ะ
สิบแปดศูนย์อะตีไปอะ
เออ ไอ้ห้าสิบสามคนหารหกล้านหนึ่งดิมึงเอาห้าสิบสามคนหารหกล้านหนึ่งดิไอ้เหี้ยคือรวยอ่ะ
คืออะไรอะ ไม่รู้อะมึงใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยคนละแต้มคนละแสนน่ะไอ้เหี้ย
อืมออกแล้วหรือเปล่ามันจบแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าหมายถึงว่าถ้า ถ้าแทงแบบเท่ากันนะ ไอ้เหี้ย
ก็กลายเป็นเสมอหนึ่งหนึ่งป่ะ
เสมอหนึ่ง
เออก็น่าจะน่าจะเสมอแล้วเขาไม่ให้เล่นต่อแล้วมั้งมันเสมอแล้วมั้งเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่เสร็จแล้วออกเลย ออกเลยบอล มึงออกเลยน้อง
เสมอหนึ่งหนึ่งเสมอหนึ่งหนึ่งเสมอหนึ่งหนึ่ง
เออ
ออกเลยมั้งก็เห็นเขาก็เห็นเขาออกไปแล้วอ่ะ
ออก ออกเลยบอล
ออกเลยออกเลยเขาออกแล้วเบบี้บีเขาก็ออกแล้วเสมอหนึ่งหนึ่ง
ทีเอส เออแบ่งแต้มเนี่ยดีแล้ว ทีเอสไม่ต้องแบ่งแต้มมันดิใช่ไหม
ไปไปไปไอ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 ชินมึงคุยกันต่อเลยเดี๋ยววันหลังมันแข่งกันอีกรอบไหนนี่ เออกูก็เห็นเหมือนกันว่ะ
ทีเอสไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วเนาะนี่เสร็จแล้วเนาะ
ตัดแขนนี่ไอ้บอสมึงตัดแขนนี่ เออไอ้เหี้ยคือแฮชแท็กสุภาพบุรุษ FiveM หน่อยฮะแซมบ้าฮะ คือเห็นอยากอยากให้เบบี้บีนี่ไงเลยอ่อนให้ไง
อืมนัดหน้าก็ต้องมารู้แล้วแหละว่าจะเจอใครอะเอามึงไปเคลียร์เองนะไอชินไอชินคุยกับน้องด้วย ชิน
สุภาพบุรุษ FiveM ฮะ
มึงไปหา feedback ย้อนหลังเอาอะไอ้เหี้ยไปดูตามรายการอะไปดูตามรายการเขาอะ ไปดูอ่ะผมมาแล้วท่านผู้ชมผมมาแล้วผมมาแล้ว เสมอเสมอกับเบบี้บีหนึ่งหนึ่งเสมอกับเบบี้บีหนึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ ทีเอสไง
ถือว่าตึงนะถือว่าเขาเป็นแก๊ง ที เอส นะถือว่าตึง ถือว่าตึงถือว่าตึงถือว่าตึง